สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คือผมครับ Mister K วันนี้ครับ Treasure Map ครับของ Queen ครับได้มาแล้วเนาะ ซึ่ง Treasure Map รอบนี้ครับก็จะเป็น Treasure Map ของ Queen แล้วก็โคมุราสกินะครับรวมกันใน Treasure Map ครั้งเดียวนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่าคะแนนขั้นต่ำที่ทุกคนครับควรจะทำให้ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่เป็นทะเลของโลกใหม่ หรือแกนไลน์หรืออิสบูก็ตามนะครับ ก็แนะนำว่าคะแนนขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง ล้านแต้มนะครับ เพราะ หนึ่ง ล้านแต้มครับ คุณจะได้ไอ้เจ้าพวกหินปลด limit break ครับของควีนและก็โคมุราสกิ แล้วคุณจะได้ตัวละครครับของควีนและก็โคมุราสกิเนาะเอาไปอัพให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง ล้านแต้มนะครับ และส่วนผู้เล่นใหม่ครับ ผู้เล่นใหม่นั้นก็แต้มสูงสุดก็คือ สาม ล้าน แกรนไลน์คือ ห้า ล้านครับ แล้วก็ New World แต้มสูงสุดก็คือ เจ็ด ล้านแต้มนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ เราไปลงเล่นกันเลยครับ ผมอยู่ในทะเลของ New World เนาะ ซึ่งถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ครับ ผู้เล่นใหม่ที่คุณไม่เคยเล่นไอ้เจ้า Treasure Map มาก่อนเนี่ย คุณจัดทีมอะไรก็ได้ เน้นตัวละครที่มันคูณคะแนนเยอะๆเข้าไว้นะครับ จัดทีมเดียวก็พอ แต่ถ้าหากคุณอยู่ในทะเลของแกรนไลน์หรือโลกใหม่แบบผมนะครับ คุณต้องจัดทีม ห้า ทีม ตัวห้ามซ้ำกันนะครับ ไปลุยกันเลยครับ Treasure Map ครับ ตัวแรกครับ บอสลับบิ๊กมัมนะครับ กดต่อสู้กันไปเลย ซึ่งทีมครับที่ผมใช้ก็คือทีมทีมนี้ครับ เป็นทีมของลูซี่นะครับ ลูซี่ซึ่งเป็นตัวละครฟรีของ อีเวนต์ พี วี พี นะครับ กัปตันลูซี่ แล้วก็จะมีโซคิงครับ โซคิงซึ่งเป็นบอสตัวฟรีเนาะ แล้วก็ไอ้เจ้าคามาโซครับ ซึ่งเป็นตัวละครของกาชานะครับ คามาโซ แล้วก็มีเบสครับ เบสตัวฟรีของอีเวนต์คิสึนะนะครับ แล้วก็เกียวคิมารุนะครับ ก็เป็นตัวละครกาชานะครับ ส่วนเพื่อนของทีมนะครับ ใช้เพื่อนเป็นไคโดซุปเปอร์ไทหกดาวร่างใหม่นะครับ นี่ครับ ไคโดซุปเปอร์ไทหกดาวร่างใหม่นะครับ ไปลุยกันเลยครับ เออ support ถ้าหากคุณมี support เป็นไอ้เจ้า S ด้วยก็ดีเนาะ เพราะมันจะเป็นการ buff อาโจมตีสีแรงขึ้นนะครับ ให้กับสายสีฟ้าเนาะ ถ้าหากมีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปลุยกันเลยครับ ซึ่งด่านบอสลับนะครับ บอสแรกนั้นจะทำให้ skill ไม้ตายของตัวละครสีฟ้าและก็สีเขียวครับ เต็ม max เนาะ พอเริ่มด่านเริ่มเกมมานะครับ เขียวฟ้าเวลไม้ตายเต็ม max ศัตรูกลุ่มสองครับเจอกับชอปเปอร์นะครับ ก็มาถึงครับก็เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับให้กลายเป็นลูกแก้วว่างเปล่าครับ แล้วก็ทำการลดเลือดของทีมเราครับลงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี buff โจมตี และก็ buff เอฟเฟกต์แก้วให้ด้วย ซึ่ง buff สองอันนี้ไม่ใช่ buff ที่ดีมากนะครับ เป็น buff ที่จะเพิ่มพลังโจมตีแค่ประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่าเท่านั้น ซึ่งผมแนะนำนะครับให้ผ่าน turn ไปก่อน อย่าเพิ่งรีบตีนะครับ พอ turn สองครับ damage ครับมันก็ครบ หนึ่งหมื่น พอดี skill ไม่ตายของไคโดทำงานครับ ไคโดก็บูมไปครับ และชอปเปอร์ก็ตายเนาะ และไอ้เจ้า skill buff โจมตี และก็ buff เอฟเฟกต์แก้วนั้นก็จะหายไปนะครับ พอเจอบอสเนาะ บอสใหญ่ครับ บิ๊กมัมนะครับ จะมี buff เผาไหม้ครับ สี่ turn แล้วก็ buff หกเหลี่ยมกันการเพิ่ม turn เก้าสิบเก้า turn นะครับ แล้วก็จะมี buff เกราะ ซึ่งเอาเป็นเกราะ perfect นะครับ คุณต้องกด perfect สามครั้งนะครับ เกราะนี้ถึงหายไปเนาะ แล้วก็มี buff ไม่ตายครับ buff ไม่ตายอีกห้า turn นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ครับ ก็ใช้ skill ของลูซี่ก่อน buff เอฟเฟกต์แก้ว แล้วก็โซคิง อ่า buff damage ตอนจบ turn นะครับ แล้วก็เป็นการ buff อ่าโจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะแรงขึ้น แล้วก็ลดเกราะของศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็เบสครับ buff โจมตี แล้วก็คามาโซครับทำการล้าง buff เผาไหม้ และก็ buff ล็อกค่าเฉดนะครับ แล้วก็ไคโดครับ ทำการ buff มือแดงใส่บิ๊กมัมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแก้วด้วย แล้วก็กดตีได้เลยครับ พยายามกด perfect ให้ได้สามครั้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตู้มครับ ประมาณนี้เนาะ บอสลับนะครับบิ๊กมัมครับ แล้วก็รองบอสทั้งสี่ตัวนะครับ เริ่มจากตัวแรกครับ ก็คือไอ้เจ้า X นะครับ ทีมนั้นผมใช้ทีมนะครับ กัปตันของลูฟี่ super type สีเหลืองห้าดาวตัวฟรีนะครับ แล้วก็จะมีโรบินจางครับห้าดาวสีเหลืองตัวฟรี โซโลครับห้าดาวสีเหลืองตัวฟรีเช่นเดียวกัน แฟรงกี้ครับห้าดาวสีเหลืองตัวฟรี นายมิจังครับห้าดาวสีเหลืองตัวฟรีนะครับส่วนเพื่อนก็คือเป็นลูฟี่เหมือนกันนะครับ ด่านของเจ้า X ครับค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับคุณตีตีไปเถอะมันง่ายๆนะครับ ก็ตัวละครที่สำคัญจริงๆของด่านนี้ก็คือลูฟี่หรือไม่ก็เป็นโรบินจังเนาะซึ่งเป็นตัวฟรีทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นก็หาง่ายๆครับซึ่งหาได้จากพวก quest นะครับ quest ของมือใหม่เนาะก็จะมีแจกมานะครับ ไอ้เจ้าพวกกลุ่มเนี้ย ก็ตีกันไปเนาะจนเจอบอสนะครับ ส่วนบอสด่านนะครับก็จะมีการเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับให้กลายเป็นลูกแก้วมืดมนนะครับแล้วก็จะมีล็อกลูกแก้วแค่นั้นครับ บอสด่าน X ค่อนข้างจะง่ายนะครับเป็นบอสที่ง่ายที่สุดนะครับในบรรดาของรองบอสทั้งสี่ตัวเนาะ มาแล้วครับบอส X นะครับ เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับให้กลายเป็นลูกแก้วมืดมนนะครับแล้วก็จะมีการล็อกแก้วทั้งหมดครับสอง turn เนาะ โรบินจังเปลี่ยนแก้ว แล้วก็ลูฟี่ครับก็จะ buff โจมตีแล้วก็โซโล buff เอฟเฟกต์แก้วแฟรงกี้ buff โจมตีสีแรงขึ้นนะครับ แต่อันนี้ผมยังอยู่เวลน้อยอยู่เนาะตีทีเดียวก็ตายแล้ว นี่ไงตายแล้วเนาะถ้าหากเวลสูงกว่านี้ก็กดไม่ตายของลูฟี่โซโลและก็แฟรงกี้นะครับ รองตัวที่สองครับเพจวันนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็คือทีมนี้ครับกัปตันก็คือโซคิงครับโซคิงบอสฟรีนะครับ แล้วก็จะมีลูฟี่ครับลูฟี่เกียร์สี่ครับซึ่งเป็นร่างของ Treasure Map ตัวฟรีนะครับ แล้วก็มีโฮคินครับโฮคินตัวฟรีของ Treasure Map ครับเช่นเดียวกัน แล้วก็มีอาเบลมี่ครับซึ่งเป็นบอสตัวฟรีนะครับห้าดาว แล้วก็เอเนลครับบอสฟรีเช่นเดียวกันนะครับทีมก็เป็นทีมตัวฟรีทั้งหมดเลยเนาะ ด่านของเพจวันนะครับก็ รู้สึกว่าด่านนี้ก็ไม่ยากนะครับแต่ก็จะยากขึ้นกว่าเจ้าด่านของ X ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับก็ดองเทอมกันก่อนเนาะ ซึ่งปัญหาของทีมนี้ผมคิดว่าเป็นที่ skill ของเอเนลนะครับเพราะ skill ของเอเนลนั้นเวลา cooldown ค่อนข้างจะนานนะครับตั้งสิบกว่า turn นะเนาะ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่อยู่ยังเวลน้อยๆอยู่ใน Treasure Map เนี่ยจริงๆกด skill ของลูฟี่ตัวเดียว บอสก็ตายเลยนะครับแต่ผมจะให้เห็นว่าถ้าหากคุณดอง turn สุดๆนะจะต้องใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ลูฟี่นั้นจะเอาไว้โจมตีอ่า buff โจมตีสีแรงขึ้น อ่าไอ้เจ้าเบลมี่ buff เอฟเฟกต์แก้วแล้วก็เอเนล buff โจมตีนะครับส่วนโซคิงก็จะเป็นการ buff โจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะแรงขึ้นและก็ลดเกราะนะครับ โฮคินนั้นเอาไว้เปลี่ยนแก้วนะครับทีมก็ง่ายๆนะครับเป็นทีมตัวฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ตัวฟรีของ Treasure Map เนาะแล้วก็บอสตัวฟรีนะครับสามารถไปฟาร์มกันมาได้ ซึ่งเบลมี่กับอาเอเนลนั้นเป็นบอสตัวฟรีที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆนะครับแต่ก็ได้ ได้ใช้งานกันอยู่เนาะ และก็บอสใหญ่นะครับเพจวันนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดครับให้กลายเป็นแก้วแพ้ทางสี มี buff เกราะสีฟ้าสาม turn นะครับ ก็ใช้โซคิงครับในการ buff ลดเกราะนะครับ แล้วก็ลูฟี่ buff โจมตีสีแรงขึ้นเบลมี่เอฟเฟกแก้ว แล้วก็เอเนล buff โจมตีนะครับ โฮกินก็เปลี่ยนแก้วนะครับ คือถ้าผมใช้ลูฟี่ก่อนน่ะ มันจะตายเลยนะครับ แต่ถ้าหากคุณต้องการกดแบบว่าตีจริงๆนะ แนะนำว่าให้กด skill ของเจ้าลูฟี่ก่อนนะครับ เพราะ skill ลูฟี่นั้นมันจะเปลี่ยนแก้วแบบสุ่มนะครับ แนะนำว่ากด skill ลูฟี่ก่อนแล้วค่อยเบลมี่แล้วก็เอเนลแล้วก็โฮคินนะครับ แล้วก็โซคิงเนาะตามลำดับนะครับ บอสรองครับตัวที่สามนะครับแจ็คนะครับ ทีมก็คือทีมนะครับ ทีมของลูซี่นะครับลูซี่ห้าดาวตัวฟรีนะครับของ พี วี พี แล้วก็มีแจ็คครับแจ็คตัวละครฟรีของ Treasure Map ซึ่งแจ็คนั้นผมใส่มาเฉยๆเนาะไม่มีประโยชน์นะครับ <laughs> ใส่มาเพื่อคูณคะแนนเฉยๆนะครับ แล้วก็มีแชงแชงซึ่งเป็นตัวฟรีของ Treasure Map นะครับ แล้วก็คามาโซครับตัวละครกาชา ลูฟี่ครับลูฟี่ตัวละครฟรีของ Treasure Map นะครับ ทีมก็มีประมาณนี้เนาะ ด่านนี้ครับจุดสำคัญก็คือให้กด skill ไม้ตายของ ลูซี่หนึ่งตัวนะครับในศัตรูกลุ่มที่สี่นะครับ เพราะถ้าหากคุณกด skill ครั้งแรกลูซี่จะเป็นการ buff เอฟเฟกต์แก้ว ถ้าหากคุณผ่านไปหนึ่ง turn มันจะเป็นการ buff โจมตีนะครับ ซึ่งให้ลูซี่ตัวหนึ่งนั้น buff โจมตีอีกตัวหนึ่ง buff เอฟเฟกต์แก้วนะครับ ตัวหนึ่งนั้นกดไม้ตายตอนศัตรูกลุ่มที่สี่เนาะ กลุ่มสี่ครับ กดไม้ตายของลูซี่ก่อนหนึ่งตัว แล้วก็ตีตามปกติไปนะครับ และก็บอสใหญ่ครับแจ็คนะครับ ก็จะมีการใบกับตันเราเจ็ด turn ถ้าหามีอาร์บีลองเต็ม max ก็เหลือแค่สี่ turn มี buff ลดพลังโจมตีสี่ turn นะครับ กด skill ลูซี่ก่อน ก็จะ buff เอฟเฟกต์แก้ว แล้วก็จะเป็นการล้าง buff ใบกัปตัน แล้วก็ล้าง buff ลดโจมตีด้วยเนาะ แล้วก็กด skill ของลูฟี่ ก็ล้างออกไปทั้งหมด แล้วก็แชง แล้วก็คามาโซครับ เป็นการ buff ล็อกค่า chain เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตีได้เลยครับ ทีมก็มีประมาณนี้ครับบอสรองตัวสุดท้ายนะครับ คิงครับ ทีมก็คือทีมนี้ครับที่ผมใช้ เป็นทีมของกัปตันลูฟี่นะครับ เป็นลูฟี่บอสตัวฟรีสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีบาโทนะครับ บาโทรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครฟรีของโหมด พี วี พี นะครับ แล้วก็แครกเกอร์ครับ แครกเกอร์บอสตัวฟรีนะครับ จัดครับ บอสตัวฟรีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เลจู ออตัวละครฟรีของ Treasure Map นะครับ ทีมนี้ผมก็แนะนำว่าให้กด skill ไม้ตายของลูฟี่หนึ่งตัวนะครับ ตอนศัตรูกลุ่มที่สี่ด้วยนะครับ แล้วก็พยายามกด Perfect นะครับ กด Perfect ครบสามครั้งนะครับ ศัตรูกลุ่มสี่ครับ กดไม้ตายของลูฟี่ก่อน แล้วก็กด Perfect นะครับ ให้ได้สามครั้งขึ้นไปนะ บอสใหญ่ครับ คิงครับ ก็มาถึงครับก็จะเปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วว่างเปล่านะครับ และก็จะมีการ buff ช็อตหนึ่ง turn ซึ่งอาผมลืมบอกว่าให้ใส่ support ลูฟี่นั้นเป็นเลลี่ม่วงหกดาวนะครับ ก็จะออกมาล้าง buff อาช็อตออกไปให้เนาะ แล้วก็จะมี buff พลังผ่าครึ่งห้า turn นะครับ กด skill ลูฟี่ก่อน buff โจมตี แล้วก็บาโท buff เกราะนะครับ ซึ่งพอบอสตายปุ๊บบอสจะทำ damage ใส่เรานะครับ แนะนำว่าหา buff เกราะเอาไว้ก็ดีนะครับ เผื่อตายเนาะ แล้วก็จัด buff โจมตีสีแรงขึ้น เลจูล้าง buff เกราะผ่าครึ่ง แล้วก็แครกเกอร์ครับ เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับ แล้วก็ตีได้เลยครับ บอสตายครับทำ damage ใส่เราครับ ทีมก็ประมาณนี้ครับ สุดท้ายครับบอสใหญ่ควีนนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็คือทีมทีมนี้ครับเป็นทีมกัปตันของฮิโยริห้าดาวตัวฟรีนะครับ แล้วก็จะมีเกียวคิมารุครับห้าดาวกาชา โอโทโกะนะครับห้าดาวตัวฟรี แล้วก็เบสครับห้าดาวตัวละครฟรีของคิซึนะ แล้วก็อาเนปจูนนะครับราชาเนปจูนครับห้าดาวกาชานะครับ ซึ่งเพื่อนของทีมนี้ก็คือโซโลซูเปอร์ไทสีเขียวร่างใหม่นะครับ นี่ครับโซโลสีเขียวซูเปอร์ไทร่างใหม่นะครับหกดาว ทีมนี้นั้นค่อนข้างจะผ่านง่ายๆนะครับ ก็แนะนำว่าอาโอโทโกะนั้นควรจะจัดให้อยู่แถวล่างสุดนะครับ เพราะในการเจอรองบอสนั้นจะมีการล็อกโซ่แถวกลางนะครับ แนะนำว่าโอโทโกะนั้นควรจะอยู่แถวล่างสุดนะครับ ซึ่งตัวละครสำคัญของด่านด่านนี้ก็คือโซโลครับ หาเพื่อนเป็นโซโลหรือหากัปตันของคุณเองเป็นโซโลเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ เพราะด่านนี้นั้นคุณจะเจอกับการเพิ่มเวลาของไม้ตาย แล้วก็จะมีการปิดกั้น skill ไม้ตายเนาะซึ่งโซโลช่วยคุณได้ครับ รองบอสครับควีนร่างแรก ก็จะมีการปิดไม้ตายทั้งหมดสอง turn มีการล็อกโซ่ห้า turn นะครับมีอาร์บีลองเต็ม max ก็เหลือสอง turn แล้วก็เปลี่ยนแก้วทั้งหมดครับให้กลายเป็นแก้วระเบิดนะครับ กด skill ไม้ตายของโอโทโกะครับก็จะเป็นการ ล้าง buff โซ่นะครับ แล้วก็ตีได้เลยครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับควีนร่างของม้าน้ำนะครับ <laughs> ควีนร่างของไดโนเสาร์เนาะ ก็จะมีการเพิ่มเวลาของไม้ตายครับอ่าสองแถวล่างขึ้นไปสอง turn นะครับ ก็ใช้โซโลครับทำการเพิ่มเวลาของไม้ตาย แล้วก็ buff อ่าเอฟเฟกต์แก้วนะครับ และใช้เบส buff โจมตีและเปลี่ยนแก้วด้วย แล้วก็ใช้ฮิโยริครับ buff โจมตี อาเกียวคิมารุนั้นผมใส่เข้ามาเฉยๆนะครับเอามาเพิ่มคะแนนเฉยๆนะแล้วกด skill super type ของโซโล ต้องกด skill super type ก่อนนะครับก่อนที่คุณจะกดเนปจูนนะ แล้วก็กดเนปจูนครับ แล้วก็ตีเลยครับ ประมาณนะครับ Treasure Map ของ Queen นะครับ ยังไงก็ไปลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมกันดูนะครับ ก็ลองดูว่าเจอ buff อะไร ผม buff อะไรไปก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่ง Treasure Map นั้นตัวละครสำคัญสำคัญนั้น ส่วนมากจะเป็นตัวฟรีทั้งหมดนะครับ แล้วก็อาหาเพื่อนเป็นโซโลหรือไคโดเอาไว้เยอะๆก็ดีนะครับ จะทำให้คุณผ่านด่านของ Treasure Map รอบนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ นี่เก็บไปค่ะสวัสดีครับ